แกในบรรดา 200 คนที่พวกเรารู้จักจะมีหนึ่งคนที่เป็นโรคจิต ที่น่ากลัวคือแกจะไม่มีวันรู้เลยเว้ย เพราะคนคนนั้นจะเป็นคนที่แนบเนียนอยู่ในชีวิตแก คุณพ่อที่แสน perfect หรือคุณครูดีเด่นประจำโรงเรียน หลายคนคือเป็นที่เคารพนับหน้าถือตาในสังคม แต่เบื้องหลังคือเป็นสมาชิกห้องแชทลับที่ชอบทำอนจเด็ก และเครือข่ายห้องแชทลับที่ดังมากๆ ก็คือห้องแชทลับทาสคุณหมอ หัวหน้าแก๊งเจ้าของห้องแชทก็คือคุณหมอที่ไม่ได้เป็นคุณหมอจริงๆ ในห้องแชทก็คือจะมีวิดีโออนจเด็กเยอะมากเด็กสุดที่เขาว่ากันก็คือ 12 เขาว่ามีเด็กกว่านั้นอีกแกและสมาชิกระดับซุปเปอร์ VVVIP นะไม่ได้อยู่แค่ในห้องแชทแล้ว คือแจกที่อยู่เหยื่อแล้วให้ไปขอขอเหยื่อเลยอะแก วิธีการก็คือคุณหมอจะมาโฆษณาในห้องแชทเว้ย มาขอขอเหยื่อกันเถอะ อุ้ยอยากรุมเธอจัง พวกเราไปเล่นสนุกบ้านเธอกัน แล้วสมาชิกที่จ่ายเงินให้คุณหมอ 50,000บวกบวกจะได้ไปห้องอีกห้องหนึ่งที่คุณหมอส่งที่อยู่ แล้วไปรุมโทรมเหยื่อกันนะแก10-20 คนที่เอี้ยคืออะไรรู้ป่ะ ระหว่างที่รุมโทรมก็คือไลฟ์วิดีโอลงกลุ่มแชทอะและอีโรคจิตในกลุ่มแชทก็จะมาคอมเมนต์โอ๊ยอยากไปร่วมด้วยจังเลยอยู่ที่ไหนอะส่งที่อยู่ให้บ้างดี แกตรงนี้โหดมากว่ะใครไม่ไหวเลื่อนผ่านก่อนเลยนะ แกแล้วมีเด็กคนหนึ่งอะโดนจนตุยเย่ไปเลยเว้ย คือทางร่างกายและจิตใจของเด็กอะแหลกสลาย และแกหลังจากที่ห้องแชทรู้ว่าเด็กคนนั้นไปแล้วอะอ้าวไปแล้วเหรอ ถ้ารู้ว่าจะไปเธอก็น่าจะใช้ร่างกายกับพวกเราให้คุ้มกว่านี้นะ เฮ้ยพวกเราไปช่วยตัวเองหน้าหลุมศพเธอกันป้าเพื่อสั่งลาเธอเป็นครั้งสุดท้ายเธอน่าจะชอบ แกแล้วคนในห้องแชทมันเยอะมากนะเว้ย ให้ทายว่ามีกี่คน 250,000 คนที่เป็นลูกค้าคุณหมอจ้า และแกคิดดูนักข่าวเอชที่จะมาเขียนข่าวเปิดโปงเรื่องนี้ก็ต้องโดนอี 250,000 คนนี้รุมจัดการถูกปะเฮ้ย มีนักข่าวมาเขียนข่าวพวกเราอะแม่งชื่อเอชบ้านอยู่ซอยพิราบผัดเผ็ด13มีลูกสาว2คนด้วยนะเว้ยเนี่ยลูกสาวมัน แกทุกคนรู้ว่านักข่าวเอชเป็นใครลูกเมียชื่ออะไรบ้านอยู่ไหนนะขณะที่นักข่าวเอชไม่รู้เลยว่า 250,000 คนน่ะเป็นใครบ้างเพราะใช้ชื่อปลอมในห้องแชทหมด แกแล้วนักข่าวเอชก็คือกลัวมากเพราะข่าวที่เขียนออกไปมันควรจะ mass ประเด็นคือข่าวดันไม่ปังไม่มีใครช่วยตามหาคนร้ายเลย แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่านักข่าวเอชกำลังตกอยู่ในอันตราย ที่พีคคือแก๊งทาสคุณหมอกลับมีลูกค้าเพิ่มขึ้น ก็คือนักข่าวเอชที่เขียนข่าวกลับกลายเป็นช่วยโปรโมทให้คนโรคจิตเข้ามาเป็นลูกค้าของคุณหมอแก นักข่าวเอชก็คือกลัวมากไม่รู้จะทำไงโดนลุมหัวเดียวกับเคมลี่จนกระทั่งมีข้อความส่งมา ติ้งนักข่าวเอชผมคือโจ๊กเกอร์คุณไม่ต้องมาสนใจอี250,000 คนนั่นคุณต้องจับคุณหมอ คุณหมอคือตัวการทุกอย่างเดี๋ยวผมจะช่วยเอง มาเจอผมที่7-Eleven นักข่าวเอชก็แบบเชี่ยโจ๊กเกอร์คือใครวะ แต่ก็นัดไปเจอเว้ย เพื่อนของนักข่าวเอชก็แกจะบ้าเหรอ ก็รู้อยู่แล้วว่าอีโจ๊กเกอร์ต้องเป็นหนึ่งใน 250,000 คนแน่ มันจะมาช่วยแกทำเพื่อ นักข่าวเอชก็คือฉลาดเว้ย คือเขาว่าบอกโจ๊กเกอร์ว่าเขาจะใส่เสื้อสีดำแต่จริงๆแล้วเขาใส่เสื้อสีเทา เพื่อที่ว่าตอนไปหน้าเซเว่นเขาจะมองดูก่อนว่าใครคือโจ๊กเกอร์มีลักษณะเป็นยังไง มากับใครบ้าง แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะเข้าไปเจอหรือเปล่า ถามว่าเสี่ยงไหมก็คือเสี่ยงแต่ถามว่านักข่าวเอชมีทางเลือกอะไรบ้าง มีทางเลือกอะไรบ้างที่จะสืบเรื่องนี้ตัวคนเดียวอะแก ที่เซเว่นโจ๊กเกอร์บอกว่าจะใส่เสื้อสีขาวใช่ปะนักข่าวเอชก็เห็นชายร่างหนึ่งใส่เสื้อสีขาวปิดหน้าปิดตา แต่ที่อึ้งคือดูเด็กมากเหมือนเป็นเด็กผู้ชายวัยมัธยมอารมณ์แบบแก้มป่องๆเว้ยแล้วก็ไม่ได้มีใครมาด้วยนักข่าวเอชก็น่าจะปลอดภัยก็เลยเข้าไปคุยด้วยคุณนักข่าวเอชผมสาบานเลยว่าผมไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับห้องแชทนี้เลยนักข่าวเอชก็แบบไม่จะมาอีท่าไหนวะเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนผมที่เป็นผู้หญิงโทรมาเสียงฟังดูแย่มากๆเลยผมถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเขาก็ไม่ยอมบอกจะให้ไปเจอตัวอย่างเดียวตอนผมไปเจอเพื่อนผมสภาพแทบจำไม่ได้พูดแทบไม่เป็นภาษาเพื่อนผมพูดถึงคุณหมอว่าคุณหมอสั่งให้ทำวิดีโออนาจเพื่อไปเผยแพร่ในห้องแชทและพอเพื่อนผมปฏิเสธไม่ยอมทำคุณหมอก็จะขู่เพื่อนผมทุกวิถีทางคุณหมอมีที่อยู่ทุกอย่างทั้งชื่อที่อยู่ชื่อพ่อแม่เบอร์โทรของทุกคนรอบตัวเพื่อนผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณหมอไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนนักข่าวเอชฟังก็คือช็อกเพราะว่าเขาโดนแบบเดียวกันว่าอยู่ดีๆคุณหมอก็รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาทุกอย่างผมทนไม่ได้ผมอยากรู้ว่าเพื่อนผมโดนอะไรแล้วใครคือคุณหมอผมก็เลยเข้าไปในห้องแชทและด้วยความช่วยเหลือของโจ๊กเกอร์ก็ทำให้นักข่าวเอชได้เข้าไปในห้องแชทลับทาสคุณหมอสำเร็จและนักข่าวเอชก็ได้เห็นทั้งหมดว่าเพื่อนสาวของโจ๊กเกอร์โดนอะไรบ้างคุณหมอเนี่ยมีห้องแชทรวม300กว่าห้องโดยแต่ละห้องก็จะมีเหยื่อ 3-4 คนรวมเหยื่อทั้งหมด700กว่าคนแก นักข่าวเอชก็พยายามจะสืบเว้ยได้ความว่าการที่แกจะเข้าไปในห้องแชทลับทาสคุณหมอได้แพ็กเกจต่ำสุดที่แกจะต้องจ่ายคือ 7,000 บาทจ้าซึ่งแกก็จะได้เข้าห้องแชทที่มีวิดีโอระดับเริ่มต้นแล้วก็จะมีวิดีโอระดับกลางระดับโหดไปจนถึงลูกค้า VVVIP มูลค่า 50,000 บาทจากการสืบของนักข่าวเอชวิดีโอมันจะแบ่งอยู่เป็น2ประเภทไว้แกประเภทแรกก็คือทำให้อับอายเช่นก็จะให้เด็กมัธยมมาไม่ใส่เสื้อเข้าไปห้องน้ำชายไปเลียส้วมไปเลียพื้นคุกเข่าขอขมาขออภัยหนูเป็นเด็กไม่ดีหนูเป็นทาสคุณหมอแล้วก็ต้องยิ้มด้วยนะเว้ยทั้งที่ตาบวมจากการร้องไห้ซึ่งไอวิดีโอประเภทอับอายแกคุณหมอก็รู้ว่าลูกค้าตัวเองเริ่มไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะแบบเห็นเยอะแล้วอะไรก็เลยเริ่มมีวิดีโอประเภทที่2ขึ้นมาก็คือประเภททรมานเว้ยจากที่ตอนแรกแค่อัดวิดีโอใช้ลิปสติกเขียนตามตัวว่าทาสคุณหมอเริ่มกลายเป็นใช้มีดมากรีดคำว่าทาสคุณหมอแกแล้วกรีดที่ตรงนั้นของผู้หญิงอะแล้วมันยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆก็คือให้ใช้ปากกายัดเข้าไปตรงนั้นของผู้หญิงแบบอัดวิดีโอแล้วไม่ใช่แค่ปากกาแท่งเดียวนะเว้ยก็คือปากกาทั้งกระบี่อย่างเงี้ยแล้วเด็กก็คือบอกคุณหมอว่าแบบเฮ้ยเขาทำไม่ไหวแล้วเขาเจ็บอะไรเงี้ยคุณหมอก็คือแบบอยากให้โทรหาพ่อแม่ แล้วเด็กก็คือแบบต้องทนทำจนกว่าคุณหมอจะพอใจแล้วก็โอเคหยุดได้แล้วมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็คือแบบเริ่มใช้ของมีคมใช้กรรไกรยัดเข้าไปตรงนั้นและที่พีคคือแกใช้หนอนผีเสื้อแกก็คือเด็กต้องโชว์หนอนผีเสื้อหน้ากล้องอย่างเงี้ยหนอนดิ้นๆเป็นๆนะแกแล้วก็ยัดเข้าไปตรงนั้นแล้วไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะเว้ยหลายหลายตัวจนกว่าคุณหมอจะสั่งว่าหยุดได้อะแกคือมันแบบไม่ไหวแล้วอะแกคิดดูดิเด็กบางคนมาเล่าให้ฟังเลยนะเว้ยว่าในขณะที่เขาอัดวิดีโออยู่ในห้องอะเขาได้ยินเสียงพ่อแม่แบบดูทีวีหัวเราะกันอย่างมีความสุขคือเด็กอะรู้สึกว่าแม้กระทั่งคนใกล้ตัวก็ยังช่วยอะไรเขาไม่ได้คือเด็กรู้สึกโดดเดี่ยวมากอะและที่พีคคือคุณหมอยังมาซ้ำอีกเว้ยก็คือจะมีการสั่งให้เด็กอะเอาคนในครอบครัวที่เป็นผู้ชายน้องหรือพี่ชายอะไรเงี้ยมาอัดวิดีโอมีอะไรกันคือฉันไม่รู้วิธีการว่ามันมากันได้ยังไงแกซึ่งการกระทำเนี้ยถือว่าเป็นพีคมากเลยนะเพราะทำให้เด็กรู้สึกว่าครอบครัวที่เป็น safe zone เดียวและสุดท้ายก็ยังเป็นคนประเภทเดียวกันกับพวกแก๊งทาสคุณหมอคือมันทำให้เด็กรู้สึกไม่เหลือใครและหมดศรัทธาบนโลกใบนี้แล้วจริงๆแกถึงตอนนี้คนชอบสงสัยว่าทำไมเด็กจะต้องทำตามที่คุณหมอสั่งใช่ปะ แกเด็กคือเป็นเด็กมัธยมที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ แถมสังคมเกาหลีก็คือไม่ว่าจะทำผิดอะไรเล็กน้อยจะมีการประณามอย่างรุนแรงมาก ซึ่งวิดีโออนาจก็คือผิดกฎหมายสามารถเข้าคุกได้แล้วก็หมดอนาคตได้เลย คุณหมอก็คือฉลาดเก๋าเกมกว่าเด็กอยู่แล้ว เริ่มจากการแค่แบบถ่ายรูปก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มเวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ การขู่ว่าจะฟ้องเรื่องนี้กับพ่อแม่จะเปิดโปงเรื่องนี้ไปทั่วอินเทอร์เน็ตแกแค่นี้เด็กมันก็กลัวแล้ว มันก็เลยยิ่งถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆๆๆแกถึงจุดนี้คือฉันไม่เข้าใจว่าทำไมอีพวกโรคจิตมันไม่ไปดูคลิปแบบละครคลิปแสดงก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันต้องมาดูคลิปที่แบบเด็กตาบวมๆแล้วฝืนยิ้มแล้วดูก็รู้ว่ามันเป็นการทรมานแบบจริง ๆ หรือแม่งจะอ้างว่าไม่รู้เหรอวะ คือมันต้องโรคจิตขนาดไหนวะที่มีความสุขกับการทรมานของคนอื่นถึงขนาดนี้อะและแกสังเกตป่าว่าลักษณะของการวิพากษ์วิจารณ์ในห้องแชทอะมันจะเป็นการแสดงอำนาจเพื่อทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้หญิงให้สิ้นซากอะคือกลุ่มคนพวกนี้มักจะเป็นกลุ่มคนที่แบบเกลียดผู้หญิงชอบด่าผู้หญิงแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการผู้หญิงนักข่าวเอชก็คือยิ่งรู้ยิ่งดำดิ่งแต่ไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มอะไรมาเลย จนกระทั่งเหมือนเป็นโชคดีของนักข่าวเอชเลยเว้ย เรื่องเนี้ยเริ่มเป็นที่พูดถึงกันใน Twitter เลยทำให้สำนักข่าวใหญ่ระดับท็อปของเกาหลีเข้ามาทำข่าวเว้ย ตอนนี้ฉันขอรวบนักข่าวเอชกับแก๊งนักข่าวของสำนักข่าวใหญ่เป็นคำว่านักข่าวคำเดียวเลยนะ ถึงตอนนี้ก็คือทั้งภาครัฐและเอกชนก็คือทั้งนักข่าวและตำรวจก็คือเข้าไปอยู่ในห้องแชทหมดแล้วอะแก เพื่อไปสืบเว้ย และคุณหมอก็รู้ด้วยนะเว้ยว่าทั้งนักข่าวและทั้งตำรวจอะตามสืบอยู่ในห้องแชทมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวคุณหมอเลย ที่สถานีตำรวจเหยื่อรายหนึ่งของแก๊งทาสคุณหมอ น้องส้มเด็กสาววัยมัธยมเข้าไปเปิดโปงทุกอย่างเกี่ยวกับแก๊งทาสคุณหมอ น้องส้มก็คือเล่ารายละเอียดทุกอย่างให้ตำรวจฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาบ้าง เป็นครั้งแรกที่ตำรวจกับนักข่าวเว้ยได้ข้อมูลจากเหยื่อตัวเป็นๆ ปรากฏว่าเย็นวันนั้นแกในห้องแชท ติ้ง วิดีโอใหม่มาอีกแล้ว พวกนักข่าวกับตำรวจก็คิดว่าเป็นวิดีโออนาจทั่วไปเว้ย ปรากฏกดเข้าไป แก ปรากฏว่าเป็นวิดีโอของน้องส้มเว้ยที่คุยกับตำรวจที่สถานีตำรวจ ก็คือน้องส้มเป็นคนอัดวิดีโอนี้ด้วยตัวเอง แล้วก็ส่งวิดีโออันนี้ให้คุณหมอ แก ถึงจุดนี้แกว่าคุณหมอต้องการอะไร คุณหมอต้องการประกาศในแชทเลยว่า กูรู้นะว่าพวกมึงตำรวจและนักข่าวอยู่ในนี้ แล้วยังไง ขนาดกูให้เหยื่อเดินเข้าไปหามึงเลยที่สถานีตำรวจไปสารภาพทุกอย่างว่าโดนอนาจอะไรบ้าง มึงก็ยังทำอะไรกูไม่ได้เลย ปิดท้ายด้วยว่าจับผมให้ได้ละกัน นักข่าวก็ถามคุณหมอเว้ยว่าแบบจะทำเรื่องแบบนี้ไปทำไมวะ ไม่สงสารเหยื่อเหรอ คุณหมอก็ตอบว่าผมไม่ใช่พวกโรคจิต แน่นอน ผมรู้สึกผิด แต่คุณกับผมอ่ะก็ไม่ต่างกันนักหรอก ผมขอถามหน่อย ถ้าจะให้คุณไปยิงคนหนึ่งคน ผมต้องจ่ายเท่าไหร่ ผมยิงคนได้ถ้าได้เงิน ถึงจุดนี้คุณหมอก็คือชัดเจนมากว่าทำทุกอย่างไปเพื่อเงินนะ ทุกครั้งที่แกนำเรื่องของทาสคุณหมอออกอากาศ จะต้องมีเหยื่อคนใหม่สังเวยให้กับการกระทำของพวกแก สุดท้ายแล้วเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ พวกเราก็สามารถทำลายคนอื่นได้ไม่ต่างกัน แกนี่ฉันดูหนังอยู่ปะวันเนี้ยนี่มันหนังหรือมันข่าวอะมันแบบมันน้ำเน่ามากอะคือถึงตอนนี้ฉันไม่เข้าใจว่าคุณหมออยู่เฉยๆก็จับไม่ได้อยู่แล้ว ถึงเขาจะออกอากาศก็จับไม่ได้ปะวะ แล้วคุณหมอจะออกมาแบบทำตัวท้าทายกับนักข่าวน้ำเน่าทำไมวะ หรือว่าก็เป็นไปได้แกที่แบบการออกอากาศอะทำให้ทุกคนเป็นหูเป็นตา สังเกตว่าใครมีพิรุธคนนี้เป็นเหยื่อหรือเปล่า หรือคนนี้เป็นสมาชิกแก๊งทาสคุณหมอ แล้วก็ทำให้ธุรกิจของคุณหมอแบบไปต่อได้ไม่ไกลสู้อยู่เงียบๆดีกว่า เออใช่ปะใช่ปะ หลังจากที่คุณหมอคุยกับนักข่าวจบ ติ้ง ในแชทก็คือมีวิดีโอเด็กคนหนึ่งเขียนชื่อหัวข้อว่าทาสของนักข่าว และแกเข้าไปดูประวัติก็คือเด็กคนนี้เป็นเด็กใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนักข่าวเว้ยเด็กคนนี้ไม่เคยมีวิดีโอที่ไหนมาก่อนเลย เปิดวิดีโอขึ้นมาเป็นเด็กมัธยมชื่อน้องมะกรูดไม่ใส่เสื้อแล้วก็มีผูกคอด้วยเชือกสีแดง ถ้าเกิดมีการออกอากาศเรื่องแชทลับทาสคุณหมอ หนูจะไปหน้าสถานีโทรทัศน์และเผาตัวเองทั้งเป็น แกถึงจุดเนี้ยทั้งนักข่าวและตำรวจรู้สึกว่ามือตัวเองอะเปื้อนเลือด และรู้สึกพ่ายแพ้มากเหมือนสู้อยู่กับผีอะน้องมะกรูดคือใครอยู่ที่ไหนคือไม่สามารถตามหาได้เลย แล้วถ้าเหตุการณ์การเผาเกิดขึ้นจริงอ่ะมันแค่เสี้ยววิคือไม่มีใครจะสามารถไปช่วยชีวิตน้องมะกรูดได้ แกคือตำรวจต้องรีบหาว่าน้องมะกรูดคือใครเพื่อไปหยุดเหตุการณ์นี้ให้ทันอ่ะแล้วโชคดีมากก็คือตำรวจอะแกดูวิดีโอของน้องมะกรูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อที่จะดูแบบเหตุอะไรก็ได้เล็กๆจนไปเจออะไรหรือป่ะแกด้านหลังอะเป็นชั้นวางหนังสือแล้วมีสมุดที่มีชื่อของน้องมะกรูดเขียนอยู่ทำให้ตำรวจอะตามเจอว่าน้องมะกรูดอะชื่ออะไรอยู่โรงเรียนไหนแล้วก็ไปหาน้องมะกรูดทันเว้ยแต่น้องมะกรูดก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคุณหมอที่ตัวเองคุยด้วยอะคือใครเว้ยถึงตำรวจจะช่วยน้องมะกรูดได้ทันเวลาก็มีเหยื่อคนใหม่ที่คุณหมอสร้างขึ้นมาอีก แกถึงจุดเนี้ยนักข่าวบอกเลยนะว่าโกรธมากอยากจะแบบจับคุณหมอไปเฝ้ารากมะม่วงเดี๋ยวนี้เลยอะแกที่พีคคือช่วงที่นักข่าวพยายามจะจับคุณหมอและยังจับไม่ได้มีการออกอากาศเรื่องข่าวคุณหมอเนี่ยคือมีเหยื่อรายใหม่โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆที่เป็นทาสของนักข่าวถูกสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเว้ยข่าวและตำรวจก็คือรู้สึกว่าตัวเองมือเปื้อนเลือดและรู้สึกผิดมากเว้ยคือนักข่าวพูดเองเลยว่าขอให้เหยื่อด่าเขามาก็ยังดีอะเพราะเขารู้สึกผิดมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเว้ยแต่แกเชื่อป่ะเหยื่อแบบพูดว่าอะไรไม่เป็นไรหรอกยังไงทุกคนก็จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยู่ดีด้วยเหตุผลโง่ๆอะไรก็ตามที่เขาคนนั้นอยากจะอ้างแกสิ่งที่เหยื่อพูดอะก็ความหมายเดียวกับที่คุณหมอพูดเว้ยแกเข้าใจปะสำหรับคุณหมอเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการคือเงินใช่ปะยอมทำลายเหยื่อต่างอะไรกันกับนักข่าวที่ต้องการทำข่าวหรือต้องการช่วยคนหมู่มากแต่จะต้องแลกกับเหยื่อหนึ่งคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกไม่ว่าจะเป็นเหยื่อของคุณหมอหรือเหยื่อของนักข่าวก็ต้องยอมเสียสละเพื่อความต้องการอะไรของใครก็ไม่รู้ที่อ้างขึ้นมาจริงหรือปะสรุปง่ายๆเผื่อคนไม่เข้าใจนะเหมือนเหยื่อออกมาพูดว่ามึงได้ถามกูยังว่ากูอยากเสียสละตัวกูเองเพื่อคนหมู่มากหรือเปล่าแล้วนักข่าวเป็นใครมีสิทธิ์มาจิ้มว่าจะทำลายชีวิตเขาเพื่อช่วยชีวิตใครก็ไม่รู้แกเข้าใจปะเข้าใจปะนักข่าวเลยพูดไงว่าขอให้เหยื่อด่าเขามาก็ยังดีเขาจะได้รู้สึกผิดน้อยลงแต่เหยื่อกลับไม่พูดไงกลับพูดประมาณว่าไม่ว่านักข่าวหรือคุณหมอแม่งก็ไม่ต่างกันอ้างเหตุผลของตัวเองทั้งนั้น ใครคิดพล็อตเรื่องขึ้นมาวะเนี่ยคุณหมออยากเล่นหนังก็ไม่บอกแกคุณหมอที่ว่าไร้เทียมทานแล้วแต่เหนือฟ้ายังมีฟ้าเว้ยปิ้งมีข้อความแจ้งเตือนในแชทอ้าวคุณหมอยังอยู่อีกเหรอนึกว่าโดนจับไปแล้วคนที่มาแซวเนี่ยมีฉายานามว่าพระเจ้าเป็นคู่แข่งทางธุรกิจของคุณหมอและเอาจริงๆนางเป็นแบบ the original ก่อนที่คุณหมอจะมาอีกจ้าคือคุณหมอมาเลียนแบบเว้ยซึ่งแก๊งทาสคุณหมอเนี่ยนะถึงจะชอบคุณหมอให้ตายยังไงก็แล้วแต่แต่คุณหมอคือเป็นคนที่ทำเพื่อเงินชัดเจนมากแต่พระเจ้าไม่ใช่แกพระเจ้าคือทำเพราะ passion ล้วนๆใจรักใจรักเรื่องอะไรเหรอ เรื่องการทรมานเว้ย คือถ้าเกิดในแชทมีคนเสนอไอเดียวิดีโอเจ๋งๆ แล้วถ้าพระเจ้าเห็นแล้วแบบ น่าสนใจว่ะเขาทำฟรีเลยเว้ย ไม่คิดตังค์ คนในแชทอะถึงให้ชอบคุณหมอให้ตายยังไงอะแต่พระเจ้านี่เหมือนซุปเปอร์ศาสดาที่ทุกคนเคารพนับถือรักอย่างแท้จริง ซึ่งการที่พระเจ้ากลับมาต้องกระทบธุรกิจของคุณหมออย่างแน่นอน แกพอเห็นภาพไหมว่ามันเป็นคู่แข่งแล้วมันเลยหมั่นไส้กันอย่างไร <laughs> แล้ววิดีโอที่มีลายนามของพระเจ้าก็คือเจ๋งและฟรี แกและความเอี้ยคือวิดีโออันนึงเป็นแบบเด็กผู้หญิงอะแก ใช้เข็มเย็บผ้าที่มีด้ายสีแดงอะแล้วก็แบบจิ้มหัวนมให้ทะลุเลยนะเว้ย เพื่อที่แบบลอยด้ายเข้าไปสองข้างอะโหดมากคือแล้วประวัติของคุณหมอก็คือก่อนหน้าคุณหมอจะเกิดในห้องแชทก็คือพระเจ้าเกิดมาก่อนตั้งนานแล้วดังมาก่อนแล้ว แต่ว่าอยู่ดีๆช่วงหนึ่งอะพระเจ้าก็หายไปเว้ย คือมีคนสงสัยว่าอีพระเจ้าเนี่ยเหมือนเป็นเด็กเลยเว้ย เพราะว่าอยู่ในห้องแชทอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วอยู่ดีๆอยากจะหายไปก็ไปแล้วนะ ไปเล่นเกมก่อน แล้วก็ทิ้งให้ลูกน้องตัวเองหนึ่งคนนะคอยดูแลทุกอย่างเว้ย แล้วก็หายไปเลยเป็นปี ช่วงจังหวะที่พระเจ้าหายไปเป็นปีนั่นแหละที่คุณหมอแบบได้เกิดและดังขึ้นมาเว้ย และแกนึกออกปะพระเจ้าที่อยู่ดีๆหายไปตั้งหลายปีแล้วอยู่ดีๆก็อยากจะกลับมา คุณหมอก็แบบธุรกิจกระเทือนไง แต่พระเจ้าก็มีข้อเสนอให้คุณหมอเว้ย เฮ้ย คุณหมอได้วางแผนไหมว่าถ้าเกิดโดนจับแล้วอ่ะจะทำอะไรต่อกับห้องแชท คุณหมอก็แบบอะไรวะอีนี่ เอางี้ไหมถ้าคุณหมอโดนจับเราจะปล่อยประจานคลิปเหยื่อทุกคน ถ้าเราพ่ายเราจะต้องดึงให้ทุกคนมันพ่ายไปกับเรา คุณหมอก็แบบได้ คือกูไม่โดนจับอยู่แล้วไง แกเห็นอะไรปะคือพระเจ้าเสียดายวิดีโอ คือถ้ามึงโดนจับก็มึงก็อย่าลืมเผยแพร่วิดีโอมาให้ชาวเราด้วยล่ะ แต่พระเจ้าก็คือฉลาดพอว่าต้องพูดยังไงกับคุณหมอ ก็คือถ้าเราลงนรกก็ต้องดึงมันลงนรกไปกับเราคำนี้แหละ ที่จะทำให้คุณหมออ่ะยอม แล้วก็ยอมจริงๆ อีสองคนนี้มันโรคจิตจริงๆ คุณหมอรับเงินเป็นคริปโต ซึ่งแกคริปโตมันจับไม่ได้เลยว่าเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนมันสามารถเก็บได้เป็นความลับทั้งหมด แต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนะตอนนี้แกไม่สามารถเอาคริปโตไปซื้อข้าวกินไปซื้อน้ำกินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านได้ เพราะฉะนั้นคุณหมอจะต้องเปลี่ยนคริปโตเป็นเงินสดแล้วที่ไหนล่ะแก แล้วในที่สุดตำรวจอ่ะก็ไปเจอสถานที่ที่คุณหมอใช้แลกเงินคริปโตเป็นเงินสด แต่ว่าแน่นอนว่าคนอย่างคุณหมอต้องไม่มาแลกเงินด้วยตัวเอง แกตำรวจอ่ะก็คือไปติดกล้องวงจรปิดตามตึกต่างๆ ที่แถวนั้นเต็มไปหมดเพื่อที่จะสืบเว้ย คือที่กล้องวงจรปิดของตึกตึกหนึ่งเว้ย มันมีคนทำอะไรแปลกๆเหมือนๆกันก็คือขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 5 แล้วก็ออกไปขึ้นบันไดต่อไปที่ชั้น 6 แล้วทำไมไม่ขึ้นลิฟต์ไปชั้น 6 ต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้น 5 แล้วไปเดินบันไดงงมาก แล้วทุกคนมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือถือซองกระดาษเว้ย พอตำรวจเข้าไปสืบที่ตึกนั้นนะแก ตรงบันไดอ่ะมันมีตู้ดับเพลิง ตำรวจอ่ะก็ตามไปดูตู้ดับเพลิงเว้ย แกเชื่อป่ะเปิดมาเป็นอะไร เป็นอะไรคะ เป็นเงินเว้ย ต่อจากนี้ก็คือแค่ตามอีถุงเงินเวรเนี่ย ก็จะต้องเจอคุณหมออย่างแน่นอน แกเชื่อป่ะคือคุณหมอฉลาดมากนะเว้ยเขาว่ากระจายคริปโตไปให้เด็กวิ่งเงิน 5 คน แล้วเด็กก็ไปแลกเงินมา แต่ละคนก็คือไม่รู้จักกัน แล้วก็เอาเงินมาวางไว้ที่เดียวกันให้คุณหมอ ซึ่งตู้ดับเพลิงเป็นจุดที่ฉลาดมาก เพราะทุกคนเปิดได้แต่ไม่มีใครไปเปิด นี่ถ้าฉันเดินไปเปิดฉันจะได้เงิน แกลองไปเปิดกล่องดับเพลิงแถวบ้านดูเผื่อเจอเงิน หลังจากที่ตำรวจเฝ้าดูเงินอยู่ที่กล่องดับเพลิง ไม่นานก็มีเด็กผู้หญิงอายุ 9 ขวบคนหนึ่งเว้ยมาเปิดกล่องดับเพลิงแล้วก็มาหยิบเงินไป ตำรวจก็แบบแอบตามอยู่ห่างๆ เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ยังส่งเงินต่อไปให้ผู้ชายคนหนึ่ง และผู้ชายคนนั้นอ่ะก็เดินไปเจอผู้ชายคนที่สองตำรวจอ่ะนึกว่าผู้ชายคนที่หนึ่งจะส่งเงินให้ผู้ชายคนที่สองใช่ปะปรากฏว่าไม่ใช่เว้ย ปรากฏว่าผู้ชายคนที่สองอ่ะคือรวบเงินมาส่งให้ผู้ชายคนที่หนึ่งอีกที คือสรุปแบบสายวิ่งเงินนางเยอะมากเว้ย จนกระทั่งสุดท้ายมันไปจบที่บ้านบ้านหนึ่ง แกคิดว่าคนร้ายอย่างคุณหมอเนี่ยแบบเป็นคนประมาณไหนวะ ลักษณะคำพูดคำจาที่คุณหมอใช้กับตำรวจอะแก เป็นศัพท์ยากของเกาหลีที่คนอายุประมาณแบบ 40-50 จะใช้อะน่าจะเป็นชายแก่ที่แบบครอบครัวมีปัญหาปะแต่สิ่งที่ตำรวจเจออยู่ตรงหน้าแบบแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยอะเป็นภาพคุณพ่อกำลังสอนลูกชายวัยรุ่นขี่จักรยานอยู่หัวเราะกันอย่างมีความสุขและดูอบอุ่นมาก เฮ้ยพ่ออย่าเพิ่งปล่อยดิ อย่าเพิ่งปล่อยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เลย เด็กที่ดูปกติธรรมดามีความสุขอะคือคุณหมอเว้ย ไม่ใช่คุณพ่อของเด็กนะ แต่เป็นเด็กที่หัดถีบจักรยาน แกคุณหมอไม่ใช่เด็กกะโหลกกะลานะเว้ย เป็นเด็กเรียนเก่งระดับท็อป แล้วที่พูดจาเหมือนคนอายุ 40-50 อะเพราะว่าเรียนอักษรศาสตร์วรรณกรรมการเขียนเว้ย ตำรวจรู้แล้วว่าคุณหมอคือใคร แต่จะบูมบามไม่ได้เว้ย เพราะถ้าคุณหมอรู้ตัวก่อน แกเทเลแกรมมาสามารถกดลบแชทได้ทีเดียวเลย และจะถูกทำลายหลักฐานทั้งหมด ต่อจากนี้เหลือแค่เฝ้ารอจับแบบไม่ให้ทันตั้งตัวเลย ตำรวจ 30-40 คนก็คือเฝ้ารอจังหวะจับจนกระทั่งพ่อลูกขี่จักรยานเสร็จกำลังจะเดินเข้าบ้านตำรวจก็เข้าไปคว้าตัวจับเลยเว้ย คุณหมอก็แบบอะไรอะไรผมไม่ใช่คุณหมอจะเป็นไปได้ยังไงที่ผมจะเป็นคุณหมอ คลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเหตุจูงใจของคุณหมอกัน แล้วแรงจูงใจคือพีคมาก เดี๋ยวมาต่อ ถ้าแกชอบคลิปแบบนี้สามารถสนับสนุนฉันได้โดยการกดปุ่มทั้งหลายแหล่ที่เห็นอยู่แล้วก็คอมเมนต์คลิปต่างๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะคลิปนี้นะเว้ย ในทุกๆคลิปที่เห็นฉันจะช่วยทำให้ฉันมีทุนมาทำคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาแบบนี้ให้แกดูไม่เสียตังค์ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากจะมาทวงคลิปนะคะก็สามารถทวงได้แต่อย่าแรงเดี๋ยวจะเครียดและเดี๋ยวมันไม่หนุก <laughs> จริงๆแกมันไม่หนุก